สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะก็จะมาตอบคำถามของท่านหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าเขาจบม.6 แล้วเนี่ยเขาควรจะต้องทำอะไรต่อดีอาจารย์เจี๊ยบรู้ไหมว่าจบม.6
ค่ะ
แล้วควรต้องทำอะไรต่อดี
อ้าวเรียนใช่ไหมอาจารย์
อ้าวเหรอไม่ทำงาน
<laughs> สมัยนี้ก็ต้องเรียนค่ะอาจารย์ไม่ว่าสมัยไหนเนาะอาจารย์
อ่า ครับก็มีอยู่เพจหนึ่งนะฮะเขาชื่อว่าเพจ
ค่ะ
Campus Star นะฮะบอกว่า
แคมปัส
6 การเรียนรู้จริงที่ไม่มีอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยจบม.6 ไม่อยากเรียนต่อเลือกทำอะไรดีเขากำลังพูดถึง
อ๋อ
เนี่ยนะมันมีอยู่หลายๆทางเลยที่เราอาจจะต้องเลือกทำก็ได้ถ้าเกิดเรายังไม่อยากจะไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยเขาบอกอันนี้ฮะอันที่1เรียนต่อสายอาชีพเฉพาะทางเลยเช่นอาจจะไปเรียนต่อการทำอาหารการซ่อมรถการซ่อมคอมพิวเตอร์หรือการทำบัญชีอันนี้คือเรียนสายตรงเลยเรียนเฉพาะทางเลยให้คุณประกอบอาชีพได้คือไม่อยากเรียนมหาวิทยาลัยไงก็ต้องไปทางแบบนี้เลยเฉพาะทาง
ค่ะ ตัดผมเสริมสวย
ใช่ 2ลงเรียนคอร์สออนไลน์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีคอร์สออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตเยอะเลยนะฮะที่คุณอยากจะรู้ในแต่ละเรื่องคุณก็ไปเรียนได้จะได้รู้ว่าคุณถนัดและชอบมันหรือเปล่าหรือ3ไปเรียนต่อต่างประเทศเลยซึ่งต่างประเทศก็มีคอร์สระยะสั้น1ปีที่เรียนเฉพาะทางเหมือนกันนะฮะหรือ4ออกเดินทางท่องเที่ยวไปหาตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร
ค่ะ เพื่อจะค้นพบ
เผื่อจะค้นพบในประเทศไทยเราอาจจะไม่เจอแต่ว่าในเมืองนอกที่เราไปเดินทางอาจจะเจอสิ่งนั้นก็ได้ที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
5ทำงานหาประสบการณ์ก็คือไปเป็นลูกน้องไปเป็นพนักงานขายของหรืออะไรประมาณนี้เพื่อหาประสบการณ์ชีวิตนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็6ทำธุรกิจส่วนตัวจากสิ่งที่ชอบคือเราชอบอะไรเราก็อาจจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอาจจะเรียนคอร์สออนไลน์เพื่อไปทำอาชีพนั้นที่เราชอบก็ได้นะฮะ
อืมซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลย
นี่ก็คือแนวทางเลือกนะฮะถ้าเกิดเราจบม.6 ไม่จำเป็นต้องต่อมหาวิทยาลัยเสมอไปคราวนี้ในมุมของผมนะผมมองว่าถ้าเกิดคุณเรียนจบม.6
ค่ะ
แล้วเนี่ยคุณไม่รู้จะไปในทางไหนแต่ว่าต้องการที่จะมีทางไปโดยด่วนเนี่ยผมแนะนำเลยครับเรียนต่อปวส.บัญชีพรีเมียมกับ Yellow ครับ เป็นวิชาชีพโดยตรงคุณเรียนระยะสั้นแค่เพียง2ปีเท่านั้นคุณได้วุฒิปวส.ทางด้านบัญชีและสามารถเซ็นเป็นผู้ทำบัญชีได้คุ้มมากเลยเรียนแค่2ปีเรียนทางด้านบัญชีภาษีและปฏิบัติที่
ค่ะ
Yellow และก็เรียนความรู้ทั่วไปที่ซิบ้านะฮะคุณก็จะได้วุฒิปวส.บัญชีนี้มา
ได้วุฒิด้วยแล้วก็ได้ความรู้ในการไปประกอบอาชีพจริงได้เลย
ใช่ฮะในการมาเรียนนะฮะถ้าเกิดคุณมาเรียนได้ในระยะเวลาหนึ่งเช่นคุณอาจจะมาเรียนช่วง3เดือน6เดือนแล้วสามารถเอาเอกสารมาคีย์ลงโปรแกรมได้หรือคุณสามารถยื่นภาษีได้เนี่ยคุณสามารถที่จะมารับจ็อบหรือทำงานพาร์ทไทม์ในช่วงหลังจากเลิกเรียนได้ด้วยคือไม่ใช่แค่เพียงมาเรียนอย่างเดียวในช่วง9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเท่านั้นแล้วก็เรียนแค่นี้แล้วก็จบกันไม่ใช่ถ้าเกิดคุณมีความสามารถเรามีงานรออยู่ในออฟฟิศมีไหม
นะคะ มีค่ะอาจารย์
มีงานประเภทไหนบ้างอาจารย์เจี๊ยบ
มีงาน ก็ จะมีงานทำบัญชีจริงๆเลยนะคะสำหรับนักเรียนท่านไหนที่ขยันขันแข็งทำงานได้แล้วด้านบัญชีนะคะเราก็จะมีเอกสารทางบัญชีเนี่ยให้คุณคีย์มารับจ็อบพิเศษเพิ่มได้เลยหรือแม้กระทั่งหากวันหยุดนะคะมีงานที่ต่างจังหวัดหรือ
อืม อืม ครับ
ทางไกลเราก็จะพาคุณค่ะออกไปทำงานข้างนอกนะคะแล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วย
ซึ่งไอเดียตรงนี้มันมาจากการที่มีลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าเขาอยากจะมาเรียนคอร์สปวสบัญชีพรีเมียมกับเราเนี่ยที่จะเปิดเทอมในช่วงมิถุนายน
ค่ะ
64 นี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยจะมาทำงานพาร์ทไทม์ด้วยได้ไหมคือจะมาหาทำงานพาร์ทไทม์แถวๆนี้แล้วก็ถ้าเวลาที่เหลือเนี่ยก็ไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วเวลาปกติจะเรียนกับเราผมก็บอกว่าคุณไม่ต้องขนาดนั้นหรอกคุณมาเรียนให้ทำงานได้แล้วคุณก็สามารถรับงานพาร์ทไทม์จากเราไปทำเลยคุณจะได้เรียนด้วยทำงานด้วยมีเงินใช้ด้วยอันนี้ดีกว่าที่คุณจะมาเรียนแล้วคุณไปทำงานนอกบัญชีอ่ะมันอาจจะทำให้คุณเรียนรู้หรือทำงานได้ช้าลงมาเรียนแล้วก็ทำงานโดยตรงเลยดีกว่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดเรียนจบปวสแล้วเนี่ยมีแนะนำงานบัญชีให้ด้วยไหมคะอาจารย์
คือเรียนจบปวสนะฮะเรามีงานที่ผู้ประกอบการเขารอที่จะเอานักศึกษาของเราที่เราการันตีว่าเรียนจบในหลักสูตรเราแล้วทำงานบัญชีได้เนี่ยมารอรับอยู่แล้วก่อนเรียนจบดังนั้นมาเรียนจบในหลักสูตรปวสพรีเมียมไม่ต้องกลัวตกงานนะเพราะมีงานมารอคุณอยู่
ค่ะแล้วถ้าเกิดอยากเรียนต่อปริญญาตรีล่ะคะอาจารย์
ถ้าอยากเรียนต่อนะฮะคุณมาเรียนปวส2ปีกับ Yellow นะฮะพรีเมียมเนี่ยปวสพรีเมียมเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณอยากเรียนต่อสมมุติว่าเราเหมาะกับบัญชีว่าเราเรียนมา2ปีแล้วเรารู้สึกเราชอบเราทำมันได้ดีคุณมาติดต่อผมเลยฮะแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่เขาทำ
ค่ะ
MOU กับเรานะฮะเรียนอีกแค่เพียงปีครึ่งเท่านั้นคุณก็ได้วุฒิปริญญาตรีบัญชีเลย
นั่นหมายความว่าหากอยากได้วุฒิปริญญาตรีคือเรียนแค่เพียง3 ปีครึ่งเท่านั้นถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ก็คือปวสกับเรา2ปีถูกไหมฮะและกับมหาลัยอีกปีครึ่งซึ่งมหาลัยปีครึ่งเนี่ยก็เรียนกับ Yellow 1ปีดังนั้นก็แปลว่าเรียนปฏิบัติกับ Yellow 2ปีและเรียนทั้งหมดคือ3ปีครึ่งและได้วุฒิปริญญาตรีบัญชีซึ่งคุณสามารถไปสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรหรือผู้สอบบัญชีรับอนุญาตก็ได้หรือสามารถเป็นผู้ทำบัญชีที่เซ็นงบขนาดใหญ่ได้ด้วยนะฮะเพราะว่าคุณมีวุฒิปริญญาตรีบัญชีแล้วไง
ค่ะ อื ม ค่ะได้ทั้งวุฒิปริญญาตรีและสามารถทำงานจริงได้เลยตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ
ใช่ครับ
ค่ะ
อาจจะมีคำถามว่าแล้วเรียนเมื่อไหร่นะฮะเราเป็นอย่างนี้ฮะเรามี2หลักสูตรภาคปกติกับภาคพิเศษภาคปกตินี่คือเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ถือว่าเรียนในเวลาราชการนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นภาคพิเศษก็คือรับสำหรับคนที่ทำงานแล้วแต่ว่าไม่มีเวลามาเรียนในภาควันปกติอ่ะคุณสามารถมาเรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ได้เป็นภาคพิเศษนะฮะสำหรับหลักสูตรปวสบัญชีพรีเมียมและเหนือสิ่งอื่นใดฮะคุณฟังมาถึงตอนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ตกงานสมัครงานคงลำบากหรอกสู้เอาเวลาที่เหลืออยู่ที่จะไปหางานแล้วยังไม่มีความสามารถอะไรมากนักเนี่ยนะหรือขี้เกียจไปแข่งในตลาดแรงงานอ่ะคุณเอาเวลาช่วงนี้ที่มันว่างอยู่เนี่ยมาลงเรียนดีกว่าไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
2ปีแล้วคุณเป็นคนใหม่เลยในการเรียนแล้วถ้าไม่มีเงินไม่ต้องกังวลใจฮะเราทำเรื่องกู้ยืมเงินกยศให้คุณเรียน2ปีกับปวสบัญชีพรีเมียมได้ 100% เลยขอแค่เพียงคุณติดต่อมาหาเราเท่านั้นเอง
ค่ะถ้าสนใจติดต่อช่องทางไหนคะอาจารย์
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะถ้าเกิดคุณสนใจก็ติดต่อมาที่ 0970091656 หรือ 0853111669 หรือ Line ID @yellowtraining นะฮะ2ปีที่คุณอยู่กับเราก็จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่และคุณก็จะมีงานทำและก็ไม่ตกงานตลอดชีวิตนะฮะ
ค่ะ
โอเค